คลิปนี้ Noted Nurse ขอแบ่งปันการจดโน้ตแบบคอเนลเพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับการวินิจฉัยโรคและรักษาโรคเบื้องต้น ฉบับนักศึกษาพยาบาลเรื่องโรคหัด ซึ่งเนื้อหาที่เรียบเรียงไว้อาจจะไม่ถูกต้องตามหลักทฤษฎีทางการพยาบาล 100% แต่เพื่อให้เกิดความเข้าใจพื้นฐานดังนั้น จึงไม่สามารถนำคลิปนี้ไปอ้างอิงเชิงวิชาการได้นะคะ มาถึงโรคหัดหรือที่เรียกว่า Measles หรือ Rubeola เนาะ เวลาเราเจอคนไข้เราก็มักจะสงสัยโรคหัดในคนไข้ที่มาด้วยอาการไข้ร่วมกับน้ำมูกหรือไอ คล้ายๆกับหวัดหรือไข้หวัดใหญ่ โดยที่อาการนั้นจะไม่มีการหอบ ไม่มีอาการเจ็บอกหรือเจ็บแปลบๆเวลาหายใจเข้าลึก ไม่มีน้ำหนักลดฮวบ ไข้ต้องไม่เกิน 7 วัน ไม่มีไอเป็นเลือด เสมหะหรือเสลดไม่เปลี่ยนสี ไม่มีเสียง crepitation และ rhonchi เมื่อฟังปอด ไอไม่มีเสียงก้อง หายใจเข้าไม่มีเสียง stridor ไม่มีอาการปวดหูหรือว่าหูอื้อ ไซนัสกดไม่เจ็บ ทอนซิลไม่แดงหรือไม่มีหนอง ไม่ได้มีประวัติสัมผัสคนไข้ไอกรน มีประวัติฉีดวัคซีน DPT แล้ว แต่อาจจะมีไข้สูงตลอดเวลา มีหน้าแดง เปลือกตาแดง คล้ายๆกับไข้หวัดใหญ่ แต่สิ่งที่ไม่เหมือนกับไข้หวัดใหญ่เลยก็คือ การมีผื่นหรือพบจุด Koplik spot ในกระพุ้งแก้ม โรคหัดพบมากในเด็กอายุต่ำกว่า 5 ปี โดยที่จะพบตั้งแต่อายุระหว่าง 2 ขวบถึง 14 ขวบ แต่ไม่พบในอายุที่ต่ำกว่านั้นก็คือ 6 เดือนถึง 8 เดือน เนื่องจากมีภูมิคุ้มกันแล้วจากแม่ สาเหตุการเกิดโรคหัดก็มาจากเชื้อรูเบลลาไวรัสที่พบในน้ำมูก น้ำลาย เสมหะและปัสสาวะของผู้ที่ติดเชื้อ โดยหายใจเอาละอองเสมหะ ด้วยวิธี airborne หรือว่าสัมผัสสิ่งของเครื่องใช้ที่มีเชื้อ การแพร่ระบาดจึงเป็นไปโดยเร็ว เชื้อที่ติดเข้ามาในร่างกายจะแบ่งตัวในเยื่อบุทางเดินหายใจ และกระจายเข้าสู่กระแสเลือดไปทางผิวหนังและอวัยวะต่างๆ กลายเป็นผื่นแล้วก็ไข้ โดยจะมีระยะฟักตัวเมื่อได้รับเชื้อประมาณไม่เกิน 11 วัน โดยอาการจะเริ่มจากไข้สูงลอย คือกินยาไม่ลด ประมาณ 38.5 ถึง 40 องศาเซลเซียส เด็กจะมีท่าทางซึม กระสับกระส่าย งอแง เบื่ออาหาร มีน้ำมูกใสไอแห้ง คล้ายๆเป็นไข้หวัด น้ำตาไหล ตาแดง ไม่สู้แสง หนังตาบวม ต่อมน้ำเหลืองโตที่หลังหู หลังคอ แล้วก็ท้ายทอย บางรายจะมีอาการถ่ายเหลวเหมือนท้องเดินร่วมด้วยในระยะก่อนผื่นจะขึ้น ร่วมกับภาวะเบื่ออาหารคลื่นไส้อาเจียนก็อาจจะทำให้เกิดภาวะทุพโภชนาการในเด็กได้ สิ่งที่ควรระวังจากอาการไข้สูงตลอดเวลาก็คือการชักจากไข้สูง โดยหลังจากที่มีไข้มาประมาณ 3-4 วันนั้นผื่นจะขึ้น ผื่นที่เห็นจะเป็นผื่นราบสีแดงขนาดเท่าหัวเข็มหมุด จากไรผม หน้าผาก หลังหู ใบหน้า ไล่ลงมาตามลำคอ หน้าอก แขน ฝ่ามือ ท้อง แล้วก็ขา จนกระทั่งถึงฝ่าเท้า ใช้เวลาทั้งหมดในการลุกลามประมาณ 2-3 วัน โดยผื่นที่หน้าและลำคอจะแผ่รวมกันเป็นแผ่นราบสีแดงขนาดใหญ่แล้วค่อยๆคล้ำลง จนกระทั่งหลุดลอกเป็นแผ่นบางๆ โดยโรคนี้จะหายไปภายใน 7-10 วัน หากไม่มีภาวะแทรกซ้อน แต่ถ้ามีภาวะแทรกซ้อนสิ่งที่พบบ่อยก็จะคล้ายๆกับไข้หวัดใหญ่ก็คือนิวโมเนีย โดยเราก็ต้องสามารถที่จะ detect ได้โดยการฟังปอดแล้วจะพบ crepitation โดยเฉพาะในกลุ่มเสี่ยงนะคะ กลุ่มเสี่ยงก็จะคล้ายๆกับไข้หวัดใหญ่เลยก็คือเด็กเล็กนะคะ หรือว่าเด็กที่มีภาวะขาดสารอาหาร ผู้ป่วยมะเร็งเอดส์ที่มีภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องนะคะ หรือหญิงตั้งครรภ์ส่วนอาการที่พบบ่อยแต่ไม่รุนแรงก็คืออาการท้องเดินจากไวรัสนะคะ อาการหูชั้นกลางอักเสบ หลอดลมอักเสบ เยื่อบุตาขาวอักเสบ ส่วนอาการที่พบไม่บ่อย แต่รุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตหรือพิการได้ก็คือสมองอักเสบ พบ 1 ใน 1,000 ถึง 2,000 ราย โดยอาการนี้ก็จะมีการไข้สูงซึม ไม่รู้สึกตัวเพิ่มขึ้นมา มีชักหรือกระทั่งเสียชีวิตได้ หลังเป็นหัดตั้งแต่ 2 สัปดาห์ถึง 6 สัปดาห์เนี่ย ถ้าเกิดว่าตรวจ tuberculin test จะให้ผลลบที่ลวง นั่นแปลว่าเกิดคนไข้เป็นวัณโรคจะตรวจไม่พบในระยะหลังหัด 2-6 สัปดาห์ การรักษาก็จะคล้ายๆกับไข้หวัดแล้วก็ไข้หวัดใหญ่ ก็คือพักผ่อนมากๆ เนื่องจากเป็นไวรัส ก็จะไม่ต้องมีความจำเป็นจะต้องได้รับยา antibiotic ดูแลอาบน้ำ ไม่ต้องใช้น้ำเย็น เช็ดตัวลดไข้โดยใช้น้ำอุณหภูมิห้อง ดูแลป้องกันภาวะ dehydrate โดยการให้ดื่มน้ำ น้ำหวานและน้ำผลไม้มากๆ เน้นอาหารจำพวกโปรตีน ไม่ต้องงดของแสลง และดูแลรักษาตามอาการ โดยการให้ยาพาราเซตามอลในกรณีที่มีไข้ งดเว้นยาแอสไพรินในผู้ที่มีอายุน้อยกว่า 19 ปี เนื่องจากป้องกันภาวะเรย์ซินโดรม หรือภาวะตับเสียหน้าที่ ดูแลให้น้ำผึ้งมะนาวจิบเมื่อไอ หรือถ้ามีอาการท้องเดินก็ให้รักษาแบบโรคท้องเดินได้ สำหรับในรายที่ไอหรือมีเสมหะที่เปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองหรือสีเขียวแล้ว หรือว่าฟังปอดแล้วพบ crepitation หรือ rhonchi ก็สามารถให้ยาปฏิชีวนะได้ นอกจากนี้ในโรคหัดก็สามารถที่จะใช้วิธีทาง serology หรือการทดสอบทางน้ำเหลือง เพื่อหาระดับสารภูมิต้านทานต่อไวรัสหัดได้ หรือการหาเชื้อจากจมูกเยื่อบุตา ปัสสาวะ หรือก็เลือดโดยตรงเลยก็ได้ สิ่งที่สำคัญที่จะต้องดูแลอีกอย่างหนึ่งก็คือการแยกผู้ป่วยจนพ้นระยะติดต่อ ซึ่งระยะติดต่อก็คือ 4 วันก่อนและหลังผื่นขึ้น เราอาจให้วิตามิน A ในเด็กที่เป็นหัด และ detect ได้ว่าขาดวิตามิน A เพื่อลดความพิการและการเสียชีวิตได้อีกด้วยนะคะ อีกคำหนึ่งที่ต้องรู้จักเนาะก็คือคำว่าหัดหลบใน อันนี้เป็นความเชื่อที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วผู้ปกครองหรือว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยที่ดูแลเด็กๆเนี่ยหรือว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะให้ยาที่เรียกว่ายาเขียว เพราะว่าบางทีเด็กที่มาด้วยไข้สูงลอยแล้วไม่เกิดการออกหัดหรือออกผื่นเนี่ยก็มีความเชื่อว่าเด็กจะไม่หายหรือว่าเป็นอันตรายนะคะจึงได้ให้ใช้ยาเขียวเพื่อกระทุ้งให้หัดเนี่ยมันออกมาแล้วเด็กจะได้หาย แต่จริงๆในความเป็นจริงนี่คือหัดหลบในเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นจากภาวะไข้สูงจากโรคอื่นๆที่ไม่ใช่หัดที่ไม่มีผื่นก็ได้ เช่นปอดอักเสบหรือสมองอักเสบนะคะ จึงได้มีความอันตรายที่ทำให้คนสมัยก่อนเนี่ยมีความเชื่อว่าจะต้องกินยาเขียวเพื่อให้หัดมันออก เพื่อให้ผื่นมันออกเนาะ แต่จริงๆแล้วอะไข้สูงๆไม่จำเป็นต้องเป็นหัดเสมอไป อาจจะเป็นจากการติดเชื้อโรคร้ายแรงอื่นๆก็ได้ ประการที่2เนี่ยเชื้อหัดในผู้ที่มีภูมิคุ้มกันต่ำ คนที่ติดเชื้อหัดเนี่ยแต่ว่ามีภูมิคุ้มกันต่ำๆเขาก็ไม่ออกผื่น เช่นเด็กขาดสารอาหารผู้ป่วยมะเร็งเอดส์เมื่อเป็นหัดจะไม่มีผื่นเพราะว่าร่างกายไม่มีปฏิกิริยาต่อเชื้อนั่นเอง และก็ที่สำคัญความรุนแรงที่เกิดขึ้นก็คือภาวะแทรกซ้อน เช่นปอดอักเสบต่างๆ ก็จะทำให้รุนแรงถึงตายเนาะ อาจจะเป็นความเข้าใจผิดที่ว่าหัดที่ไม่ออกผื่นจะทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรงได้นะคะ อาจจะเป็นหัดจริงๆ หรือว่าอาจจะไม่ใช่ก็ได้ตรงนี้เนาะ เพราะฉะนั้นยาเขียวไม่ได้ช่วยอะไร ดังนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยเรื่องของหัดหรือ measles หรือ rubeola เนี่ยเราก็จะมีวัคซีนป้องกัน โดยที่เข็มแรกก็จะฉีดเมื่ออายุ 9-12 เดือน เข็ม 2 เมื่อ 4-6 ปีนะคะ วัคซีนมีทั้งแบบชนิดเดี่ยว และก็แบบรวมนะที่เรียกว่า MMR เนาะ แต่ยังไงก็ตามเนี่ย ถ้าเกิดว่าเรามีประวัติสัมผัสผู้ป่วยภายใน 5 วัน เราควรจะฉีดวัคซีนทันที ถ้าเด็กอายุน้อยกว่า 1 ปี คือยังไม่ได้รับวัคซีนนั่นเอง ไม่รับวัคซีนเข็มแรกเนาะ แล้วก็ฉีดอิมมูโนโกลบูลินร่วมด้วยเพื่อเป็นภูมิต้านทาน ให้ซ้ำอีกทีเมื่ออายุ 15 เดือนนะคะ แต่ถ้าเด็กเกิน 1 ปีแล้วนะคะ สัมผัสนานเกิน 5 วัน ก็ฉีดวัคซีนและให้อิมมูโนโกลบูลินเช่นกัน แต่ซ้ำในอีก 5 เดือนต่อมาเนาะ